ลองกินอะโวคาโดครั้งแรกจ้า ไปตลาดเห็นคลิปเขาลงบ่อยละ ซื้อมาลูกละ20 บาท ให้แม่ค้าเลือกให้ด้วยบอกพี่เอาที่กินได้เลยอ่ะ หนูไม่เคยกินหนูอยากลอง แม่ค้าก็จัดให้ลูกนึง เราก็จัดการเลยจ้า เห็นเขาซื้อกันบ่อยแล้วไม่ใช่อะไรหรอก เขาโพสต์ขายอย่างเงี้ย มันน่าอร่อยนะ แต่บางคนก็บอกว่าจืดๆ บางคนก็บอกมันๆ เราก็อยากรู้จืดๆมันๆ มันเป็นยังไง ลองชิมดูเปล่าๆก่อนยังไม่จิ้มอะไรนะ ก็โอเคนะ มันก็มันๆ มันไม่ได้แย่นะ ในคลิปกับปากมันอาจจะไม่ตรงกันนะ เพราะว่าคลิปวิดีโอเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีเสียงเวลาถ่ายออกมา พอจิ้มนมกิน รสชาติมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ